ให้นึกพวกหนูจ้ะ
ไปได้อะไรเดี๋ยวหนูทำตัวให้ พี่ฝากเอาเสียงเวทีลงมาให้หนูหน่อย
สบายใจ
เอาไหมเอาเลยไหม
เลย
อ่ะพี่ตุ๋ยครับได้ขอเนาะพี่ตุ๋ยครับพูดถึง
ครับ
ใจฟูสตอรี่หน่อยยังไงบ้างครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ สมการรอคอยครับได้ฉายสักทีครับหลังจากที่ เจอโควิดมาครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับหนังเรื่องนี้ครับ
อ่ามันจะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ครับ
เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของคนห้าคู่ครับที่เขาเจอกันในช่วงเวลาที่ เอ่อที่มันเป็นความใจแฟบอะครับแล้วก็ทำให้เกิดสถานการณ์ที่แตกต่างไปห้าเรื่องราวนะครับโดยที่มีเรื่องราวของ คุณพัชระ เป็นเรื่องราวกับคุณมินนี่นี่เป็นเรื่องหลักที่ห่อไว้แล้วก็มีเรื่องของทุกคนอยู่ในนั้นครับ
อ่า เรียกว่านักแสดงนักแสดงแน่นเลยเรื่องนี้
แน่นครับแน่นจนจนอยากจะเอาใครบางคนออกไปครับแต่ว่า
อุ้ย
<laughs>
แต่ว่าพอเลือก
ไม่ทันแล้วนะคะ
ไม่ทันแล้วก็ถ่ายจบแล้วก็เลยเอาใครออกไปได้เลยครับ
อ่ามินนี่ค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับพูดดังหน่อยนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ ก็ อย่างแรกเลยคือมันเป็นครั้งแรกที่หนูได้ร่วมงานกับพี่พีพัชราค่ะแล้วก็เออเป็นเรื่องแรกที่แบบนักแสดงหลักทุกคนแบบเยอะมากแล้วก็เป็นการรวมตัวกันครั้งที่สองเองมั้งคะที่พวกเราแบบได้มาเจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็ดีใจแล้วก็ รอดูหนังของทุกคนเหมือนกันค่ะ
อ่าห่างหายจากการเล่นภาพยนตร์ไปนานแค่ไหนแล้วสำหรับเรา
โอ้ยจริงๆติดโควิดน่าจะ
แปดสิบปีได้
ปีเออแปดเก้าปีได้ก็อะไรเนี่ยพี่ตุ๋ยนี่เฮ้ยหนูรวนเลย
เอาไว้ไว้ไว้นานไปฮะ
จ้าจ้าจ้า
เนี่ยเออประมาณประมาณปีนิดๆค่ะก็ได้กลับกลับมาเจอกันจริงๆแล้วเรื่องนี้จะฉายตั้งแต่กุมภาแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ก็ย้ายย้ายมานานก็ส่งการรอคอยด้วยเหมือนกัน
อ่าคิดถึงไหมคิดถึงภาพยนตร์คิดถึงอะไรอย่างงี้ไหม
คิดถึงเอาจริงๆคิดถึงการถ่ายภาพยนตร์มากแล้วก็ดีใจที่พี่ตุ๋ยแบบว่าไว้ใจให้มาแบบถ่ายทอดเรื่องราว
ครับครับ
เพราะจริงๆแล้วตัวพี่พีทเป็นเรื่องราวแบบเป็นเรื่องราวจริงของชีวิตพี่ตุ๋ยด้วยนิดนึงก็เลยแบบรู้สึกเป็นเกียรติขอบคุณมากค่ะ
อ่าเอาค่ะฝั่งนั้นบ้างสักคนหนึ่งฮะยังไงบ้างสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมกับนักแสดงเยอะขนาดนี้ แต่ว่าพอดีตอนถ่ายอะไม่ค่อยได้เจอกัน พอตอนได้เจอกันก็รู้สึกตื่นเต้น ก็รอคอยจะได้ดูว่าในเรื่องของแต่ละคนจะเป็นยังไง
อ่าความ comedy มันจะแบบเต็มที่ขนาดไหน
ใช่ มันน่าจะมีมากๆแน่ๆเลยค่ะหวังว่าทุกคนจะไปดูพร้อมกันค่ะ
อ่าพี่เอสเธอร์กับพี่ฝนหน่อยยังไงคะเรื่องนี้
ก็
<laughs>
ก็ก็ดีใจค่ะได้มาวันนี้ได้มาเจอทุกคนด้วยค่ะแล้วก็จะได้ดูหนังพร้อมกันด้วยเพราะว่าเราก็รอกันมานานแล้วก็อยากรู้มากว่ายังไงค่ะ
อ่าพี่ฝนมันจะ comedy ขนาดไหนฮะสำหรับ part ของเรา
คืออยากจะบอกว่าแต่ละคู่เนี่ยค่ะห้าคู่ก็ห้าแบบเนอะอย่างคู่ของฝนกับพี่เดียจะเป็นเรื่องคนแอบชอบค่ะก็จะเห็นว่าเวลาเราแอบชอบใครสักคนเนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่ทำให้ทั้งใจฟูแล้วก็ใจแป้วในเวลาเดียวกันก็อยากให้ติดตามว่าแบบ
อ่า
เป็นยังไงกับความรักในรูปแบบนี้ค่ะ
อ่า หนุ่ม ข้างบนฮะยังไงใจฟูไหมฮะเรื่องนี้
ห้าเลยนะครับ
ใจฟูไหมฮะเรื่องนี้
ครับคุณนัทครับ
<laughs>
ครับ ฟูตั้งแต่บนเวทีแล้ว
อ๋ออ๋อเรียกว่าสาวๆเยอะเนาะเรื่องนี้เนาะ เออพี่พีพี่พีเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับภาพยนตร์ใจฟูสตอรี่
ก็จริงๆเป็นเกียรติครับทำงานกับพี่ตุ๋ยมาก็สองเรื่องนะฮะก็ นี่เรื่องที่สามรวดเลยนะครับก็ดีใจที่ยังนึกถึงนะฮะ
น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยว
อย่าทำอย่างนั้น
มันเหมือนจะมันคล้ายๆเป็นเรื่องจริงไงก็ไม่รู้ ก็ดีใจครับเพราะว่าก็ได้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งของเรื่องแบบจริงๆแล้วได้มาเล่นเองก็ก็รู้สึกดีใจ
อ่า
น้องๆน้องชิมอนว่าไง
ชิมอนล่ะครับยังไงบ้าง
ดีใจมากครับที่ได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็หวังว่าทุกคนจะได้ใจฟูกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อ่าเราคู่กับใครฮะเรื่องนี้
ก็พี่ปัดครับ
อ่าคู่กับปันหรอเป็นไงบ้างที่ร่วมงานกับปันนี่เขาเล่นภาพยนตร์มาแบบ นี่พอสมควรนะตื่นเต้นไหม
แน่นอนเลยครับตื่นเต้นมากแล้วก็ทำเต็มที่ครับ
อ่า
น้องเก่งมากค่ะ
เก่งมากเนาะพี่นัทกับพี่ลีหน่อยเรื่องนี้ยังไงครับ เรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
อ๋อโอเคครับ ผมได้ร่วมงานครั้งแรกกับพี่ตุ๋ยนะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยก็รู้สึกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์
เออ
ต่างกันแต่ว่าแต่ผมชอบเนื้อเรื่องของเรื่องนี้มากครับ
อ่าความ comedy อย่างนี้เราได้อยู่แล้วเนาะ
พอได้ครับ
เออโบ๊ะบ้าอะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้วเนาะ
เพราะว่าพี่ตุ๋ยสอนนะได้เลยนะ
เออได้วิชามาบ้างวะ
ขโมยมาบ้างครับ
ขโมยมาบ้างพี่นัทครับพี่นัทยังไงบ้างสำหรับภาพยนตร์ใจฟูสตอรี่
ดีเลยครับหมายถึงว่าเห็น cast ทุกคนแล้วก็มันมันมันมีความไว้เนื้อเชื่อใจอยู่แล้วว่าแบบต่อให้เราไม่ได้เจอกันมันก็น่าจะแบบเป็นภาพยนตร์ที่โอเค
อ่านักแสดงอ่ะ
มันแตกต่างยังไงบ้างกับผลงานก่อนหน้าที่เราเคยเล่นหนังเรื่องนี้มันโดดเด่นแตกต่างยังไงบ้างครับพี่นัทเอง
เออที่ดูแบบว่า
ต่างเยอะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูในหนังแล้วกันนะผมว่ามันก็โอเคมาก
คุ้มค่ากับการรอคอยเนาะ เยี่ยม
เจอคนเดียวคนเดียววันนี้มาคนเดียววันนี้มาคนเดียว
วันนี้มาคนเดียวค่ะ
คู่หายไปไหนอ่ะ
โอ้
สองขีดค่ะ
สองขีดค่ะ
มาไม่ได้มาไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวแทนฝากคู่ของเราแล้วกันอ่ะ
ค่ะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของทั้งเพียวแล้วก็น้องทิกเกอร์นะคะก็ เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับทุกๆคนด้วยทั้งพี่ตุ๋ยด้วยค่ะก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ พวกเราก็ทำเต็มที่มากๆค่ะในแบบภาพยนตร์เรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะรับรองว่าแบบใจฟูแน่นอนค่ะ
พี่ตุ๋ยนักแสดงมันเยอะมากเลยหลายคู่เลยทำงานยากไหมครับ
ไม่ยากครับมันยากบางคนครับไอ้พวกชุดขาวๆยากๆหน่อย ฟ้าๆอะไรเงี้ยทำงานยากหน่อยนอกนั้นก็น่ารักหมดนะครับส่วนใหญ่
โชคดีหรือใส่ชุดสีดำ
พอวัยรุ่นมารวมตัวกันเยอะๆเป็นยังไงพี่บรรยากาศการถ่ายทำ
สนุกครับสนุกคือจริงๆแล้วเราเราไม่ได้เจอกันหมดนะครับแต่ว่าแต่ละคนเขาก็ทำหน้าที่ที่แบบ ที่เรา ที่เราคาดหวังไว้ได้ได้ดีครับแล้วก็ เวลาเราเลือกมาพยายามเลือกว่าเอ้ยคนนี้เก่งจังเลยเราอยากเห็นการแสดงเขาอะไรเงี้ยเราน่าจะสนุกกับการแสดงของเขาแล้วก็แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็มีความสุขครับ
เรียกว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เข้าไปดูแล้วใจฟูแน่นอน
ใช่คือผมมาพยายามคือบอกน้องๆตอนที่มันชวนมาทำก็คือว่าเราอยากทำที่มันให้หนังที่มันยิ้มๆมีความสุขออกไปจากโรงครับก็เลยรู้สึกว่าอยากทำเรื่องนี้ออกมาก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างที่เราตั้งใจ
อ่าฝากติดตามหน่อยละกัน
ฝากเลยค่ะ
มินนี่ค่ะมินนี่ฝากติดตามหน่อย
เอ่อก็ฝากภาพยนตร์ใจฟูสตอรี่ด้วยนะคะ เข้าภาพโรงภาพยนตร์แล้ว สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ ก็ฝากพวกเราทุกคนทั้ง สิบ คนฝากผู้กำกับของเรา แล้วก็ฝากให้ทุกคนไปดูยังไงชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์กันค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่พีทนิดนึงพี่พีทฝากภาพยนตร์ใจฟูสตอรี่หน่อยครับเข้าโรงแล้ว
อีกทีนะฮะสิบเอ็ดสิงหานะครับผมแล้วถ้าใครที่ดูอยู่วันแม่ไม่มีอะไรทำก็ดูกันได้
ใครพาแม่ไปดูฟรีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ไปดูกันได้นะครับ
แม่ดูฟรี
อ่าโอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ